สวัสดีพี่น้อง สวัสดีตอนบ่ายๆ จ้า สิเข้าป่าหาเห็ดกันอีกแล้ว <laughs> เห็ดสิตื่นหนีเบิดอีกแล้วสีดำ หาซานั่งตุยไปผู้เดียวแล้วมันขนเอาอยู่เทื่อละต้าละต้าพี่น้องเอ๋ย มานี่มาคบกันอีกแล้วค่ะ ซุ่มนุมกันสิไปเข้าป่าอีกแล้ว ป่าแตกสวดๆ อีกแล้วมื้อนี้ มา มานายพรานพร้อมหรือยัง วันนี้ก็เข้าป่าอีกมื้อหนึ่งพี่น้อง บ่าวเอื้อ บ่าวอาจ บ่าวน้ำ น้องหมาย ตุ้ยตุย เจสีกะลีโอเนาะจ้า
สบาย
เราจะไปหาเห็ดมาเลี้ยงฉลอง
เราจะไปหาเห็ดอีกแล้ว
วันเกิดให้ลีโอกินแกงเห็ดนี่แหละ <laughs> พี่น้อง อย่าลืมเด้อพี่น้อง มื้อนี้ถ้าฝนบ่ตกหาสิไลฟ์สดนะคะ ไลฟ์สดประมาณ 1 ทุ่มนี่แหละค่ะ ไลฟ์สดตั้งฉลองวันเกิดให้ลีโอเลยก็แล้วกัน
กะตากะข่าวกับคนน่ะลิ
มื้อนี้นะแนวใส่น่ะหลายเด้อ แต่ว่า
บ่ มันจะบ่ต้องเอิ้น
ป่านนี้นะ อย่าปากแฮง มันสิมุดดินแกนนี้
ปากแตกคือเก่า
เห็ดตะกา
เอ้า มันใส่กระโปรงแดง
มันเขินกล้อง ไปไป บ่นุ่งกะอย่าเฮ้ยเนาะ น้ำสิกอสุดงาม ขอให้มันมานแน่เด้อ สาธุ ขอให้มันมาน มันมานเด้อ
เต็มกระตาตอนนี้ เต็มกระตาตอนนั้น
ไปเลยให้มันคือตุ้ยตุ้ยไปผู้เดียวเนี่ย เก็บเอา เก็บเอาเลยเต็มตา เต็มตา บ่ได้อึดตาอยากนะ
สี่กระตาเด้อมื้อนี้
เด้ ฮะ
สี่กระตา
แต่ว่ามื้อนี้เฮาสิบ่ย่างไกลเด้อ เฮาสิย่างเลาะหาเห็ดเผิ้งลงไปแทน เกี่ยวมานี่ฮะ มา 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 ขอให้มันมานกันพี่น้อง ติดตามไปนำกันจ้า
เข้านี่บ่
เอาได้ มาได้ไหม ผู้ใดกะ
เป็นอะไรเหรอ
มื้อนี้ขอ
ไหว้เจ้าที่เจ้าทาง
เด้อ มื้อนี้ขอให้มันมานเด้อ
เอาไป
เข้าป่านี่เข้าไปแล้วก็เก็บเอา เก็บเอา อย่าบ่แม่นว่าเห็ดขมได้ เห็ดพร้อม
เข้ามา เข้ามา เข้ามา
ให้มันฮู้ไป
อะไร
ตอดหลัง
ใครจะมาใส่แว่นด้วย ป่าแตกอีกแล้ว
จ้า ผมเดี๋ยวมันผมร้อนจะไปต่อหน้า
พอดีไม่ได้บุกไปอีกแล้ว
ยังน้องไม้ เอา เอา เอาอยู่
โอ้ย วันนี้น้องไม้โฟกัสที่รองเท้า โอ้
เมื่อยเดียวบ่ทันได้ไปฮอด
ใส่รองเท้าใหม่เด้อเอ้ยไม้
มื้อนี้มีเพิ่นกับบ่าวเอื้อได้ใส่นั่นรองเท้านั่น อย่าคือนัดกัน
ของว่าเฮาแหละบ่ฮู้จักเพิ่นละนัดกันเนาะ
เออ
เพิ่นกับผู้บ่าวเอื้อเพิ่นใส่สองคน
ไปสองคน
เฮาบ่จักเพิ่นละนัดกัน เพิ่นนัดกันเนาะ
เพิ่นนัดกัน
สวัสดีจ้า
เด้อ กับ
วันนี้กระต่าก็เปลี่ยนใหม่นะคะ ใส่งวงคู่ค่ะ
แม่เสี่ยว เอฟซีสิมั่นใส่กระเป๋าเจ้านั่นแหละ
จ้า กระเป๋านี่ก็กระเป๋าโทรศัพท์จ้า จ้า ใส่แต่มัน
วันนี้เราจะหมานนะครับ หมานหมานไปนำกัน บ่เฮ้ย เฮ้ย คันบ่ได้เฮ็ด สิเฮ็ดกับพ่อเสี่ยว ให้ของขวัญวันเกิดพ่อเสี่ยวบ่
เฮ็ดแต่เฮ็ดแต่บ่ได้เฮ็ด
คือสิให้รางวัลใหญ่แท้ ของขวัญใหญ่เลย
มันอยู่ในสาย เฮ็ดก็เฮ็ดขี้อาย หลบกล้องหลบหยังสนั่นอยู่ ปีเลอ โชค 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 นั่นแหละ มัน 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 เฮ็ด จ้า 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 ไปทางใดก็ไปจ้า แล้วแต่ว่าจ้า เออ มาแล้วบ่เฮ้ย สาย
ต้มเจ้าของบ่เหยียบ
สายเฮ้ย เออ อุ้ย สาม มันดำคืออันนี้นี่เฮ้ยเนาะ
ดำก้อนใบตองเนาะ
เอาตัดเถอะ
บ่ไปตัดอยู่
บ้า ตัดโลด
ตัดให้มันไว้ออกสินะเจียว
นั่นเด้ แหกหมาน ดอกแรกแหกหมาน
ขอให้เอาอยู่บ้านเฮาก็ได้ให้เจียว เฮาก็บ่ได้เคลียร์จักดีเลยเอาแล้วเฮาแล้ว
แม่นบ่
เด้อ นี่ นี่ โอ้ ดอกไม้นี่
ป๊าด ใส่ ใส่ เฮ้ย
นี่สาม
เปิดออก เปิดออกกันค่ะ
นี่ นี่
เออ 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 หมด หมด ง่ายอยู่เนาะ
ป๊าด หัก อย่าพาเฮ้ย ตัวนั้น
สี่ เฮ้ย สี่ แม่เสี่ยวเห็นสามนี่
สี่ แม่เสี่ยวเห็นสี่
อาด งามเลยพี่น้องกันอันนี้นะ
ได้เฮ้ย เฮ็ดอันนี้เนาะ
งามงาม ป๊าด สี่เลยหม่องนี่
เอามาตัดแม่ตีนนี่
เด้นะเฮ้ย เจ้าเอามีดนั้นมา
มีดไม่ค่อยเนี่ยนะ
งามเด้ ทำนี่แล้วพอดีงาม ป๊าด จุ่มเลยตัวนี้ ยังไม่เปื้อนนะคะ โอ้ หมาน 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 หมาน
อุ้ย เพิ่งมาพอแกงแล้ว เพิ่งมาแล้ว
เพิ่งมาก็ได้พอแกงเลย โอ้ย มึงเหยียบเห็ด
โอ้ย จนบำ จำนึง
โอ้ย งามเด้ พอดี พอดีแข็งอันนี้นะ โอ้ย โอ้ หัวมดเจ้า หัวเต็มหัวเจ้า
กำลัง
เอาหมดมาจากไหน
อยู่ในนี้นะ โอ้ย เขาก็ได้หมดนะ
มดออกนะแม่ นี่ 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 มันคือใบตองนี่พี่น้องเอ้ย มันบ่อยากเห็น นี่ นี่อีกดอกหนึงนี่
โอ้ย จนเหยียบ เฮ็ดก็ได้
จนเหยียบ โพ่น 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 ทางนั้นก็เห็นแล้ว เอื้อ ไป ไปเตื้อ ฮะ ใช่ บ่ เฮ้ย บ่เอา บ่งอแล้ว เอ้ย นี่ เอา บ่แม่นบ่ <laughs> ตัว เด้ ขนาดนี้มันก็พอลุ้นอยู่ได้เนาะพี่น้องเอ้ย เข้ามาแล้วพ่อได้เก็บโลด มันก็ม่วนละตัวนะ เฮ้ย นั่นนั่นนั่น ไอ้ตีนเจ้านี่ นี่ นี่ นี่
สมาพากัน
สำนึงบ่เห็นเด้อ เออ มันคือใบตองนี่เฮ้ย ดอกแข็งๆ งามๆ เลยตัวนี้ เออ พี่น้องเขาก็เข้ามานะคะ 10 ดอก ได้พอแกงแล้ว น้ำเบาน้ำอีก หมากหยังก็ เออ หมากน้ำพริกน้ำโพน หมากเบน เออ พี่สาย มันสุกแล้ว ยังดิบอยู่
พอดีตำกิน
หมากเบนบ้านเองนะ ตัวเอิ้นหมากน้ำพริกน้ำโพน นี่บ่
หมากเบนบ้านท่านนะ พูดอยู่ก็แค่หมวยขอบอยู่คลองนึง
เออ จนมันเฒ่าเนาะ อันนั้นนะ
จนเฒ่าเละแหละ
เออ จนมันก้มแล้ว
เอาโลดเฮ้ย งามคือเก่าเห็ดอันนี้นะ
เพื่อเอากำลังไม้แล้วบัดกิน
เออ เฒ่า เฒ่าซ้ำได้ก็ยังแกงได้ อันนี้ โอ้ย งามเด้อพี่น้องเอ้ย ในกระตาตรงนี้ผม
โอ้ย ตัวนี้ฮะ เอาอยู่บ่
เอาไว้ให้มันเป็นเสื้อ เฮ้ย นอตขึ้นแล้ว เออ ให้มันไปแถวนี้
เฮ็ดได้หลายกว่าหั่น
<laughs> เศรษฐีลงป่านี่บ่ไหวนะคะ
มาปิ้งลักหลงป่าอีกแล้วบัดนี้
เจ้าคือปล่อยให้ไปสองต่อสองนำ เออ
เบาน้ำ เจ้าก็บอกจัง เจ้าก็ว่าจังซี่ เจ้าก็
ตอนนี้น้องไม้กับบ่าวเอื้อไปกันสองต่อสองเด้อพี่น้องเอ้ย
อย่าให้สันหลายเหมือนกุหลาบนะ จะบอกเบิ่ง
เอิ้นแม่น้ำ เอิ้นแม่
เอาไหม เอาไหม แม่ แม่ เบ้ย
เธออย่าให้สันหลายนะ
เจ้าเฮ็ดเพื่อสองคนอยู่หั่นน่ะ
เออ หมู่ไปนำกันแตกแซ่ๆ เพิ่นไปสองต่อสอง จูจีดูดี อย่านะ อย่าคิดว่าฉันไม่รู้ทันเธอนะ บอก ระวังไม้แย่ตาเด้อพี่น้องเอ้ย ลบ
แต่ว่าเลยเด้อ เห็นเห็ด เห็นเห็ดบ่
<laughs> มีแต่ว่าไปหาเห็ด หาเห็ด เพิ่นไปหาเห็ดบ่ <laughs> ต่อยถึงบ่บุ
มันแห้งปอเปียกอยู่
เออ เห็ดนี่มันเป็นดอกจังได๋ อ๋อ บ่แม่นเห็ดเผิ้งตับควายนี่บ่
เผิ้งตับควายดอกน้อยบ่
เออ มันจะเฒ่าแล้ว
แม่นบ่
เผิ้งเฒ่าเฮ้ย
แม่นบ่
เผิ้งเฒ่ายิง
นี่เอารถ มันไม่ตายหรอก
มันเปื่อยแล้ว
เปื่อยก็บ่เอา
นอนเฮานะบ่เนาะ เออ เผิ้งเฒ่า
บ่มีเผิ้งออก
เอาเฮ็ดตับงามดุมเฒ่าเนี่ยใช่ป่ะ
เอาเลยจ้า ไปแกง
เอาได้บ่
เอาโลด
แข็งอยู่เนาะ
มันแข็งแล้วเอา
แต่ว่าไปใส่กระตาเขากระตาเฮานะมีทุกนะ อ้าย หลุดมือแล้ว
แหน่ คอหักคอล้อ
แม่คอหักยังสิน้อย
เจอไหม เขาขวดจนป่าแตกหมดแล้วบ่ เขากะเจ้าเฮาเจ้าข่อยนี่แล้ว <laughs> ไม่มีเขาอื่นดอก ซุมเฮานี่แหล้ว หึ เอา เอา เธอคือเจอ สักดอก
สาม
อ้าว ตัดตีนนะ เอาแล้วให้ซ้ำนี่กินได้
มันบ่ได้ บ่ได้เปลือกก็แต่ห้ามเที่ยวพุ่นแล้วเห็นเห็ดนี่
เจออีกแล้วก็เจอกันอีกแล้ว เจออีกแล้วก็เจอกันอีกแล้ว
ดอกหนึ่ง
ไปเฮ้ย
มีดอกหนึ่ง
เห็ดหยังอันนี้นะ
เห็ดดังงัว
อุ้ย คือดอกใหญ่แท้
ดอกหนึ่ง
อ่ะ ตัดเอา
ขะย่ามันออกนะเป็นหมู่ห่านะกระต่าย
เห็ดแซ่บได้นี่
ดอกหนึ่ง
เห็ดแซ่บได้นี่นะ
ดอกหนึ่ง มีแต่จุ่มลง
เอาดอกนี้ก่อน ได้ดอกที่
นี่ดอกใหญ่คือ
บานเลย
เอาเห็ดหยังสินี่
เออ เห็ดหาดเอา เอา งามก็ดอก
เอาบ่
เออ เห็ดหาดเอาโลด
ตัดตีนเลย อุ้ย ดอก
เออ ที่กันนี่น้อยเนาะ
เห็ดอันนี้แล้วเห็ดแซ่บไปดังงัวดังควาย
ดังงัวได้หนึ่งนะ น่ากินนะ มันแพงอยู่ดอกนะ ปีดมันนอน
ขวมไปเฮ้ย บ่ง่าย มันสิเข้าอันนี้ ไป เรียกพี่ อ้า ฝนสิมาหามหัว ดอกนี้ก็สวย
มันออกเนาะ ปะลุปะลูนะ มันกำลังแตก
สวย โอ้ย ยุงน่ะนะ ว้าย
เข้ากับบ่ในหัวเราตามนี้เด้อ
เออ เออ เออ
นี่ขึ้นไปตามไปใหม่นี่กับผู้เชี่ยวเกี่ยวไป
โอเค โอ้ย ก็
เดี๋ยวไปจับ
เห็ดเผิง เห็ดเผิงอันนั้นมันหักเข่าแล้วบ่
เอาดอกนะ อย่า
เจออีกแล้ว เจอเห็ดอีกแล้วเหรอ เห็ด ป๊าด เห็นดอกเพอเวอร์แต่ไกลแท้พี่น้อง เห็ดนางงัว ฮู้ สองสามดอก อุ้ย
แข็งอยู่
ป๊าด มาขาใหญ่แท้
อ๋อ ขาเห็ด โอ้ย
เขี่ยออกขี้ดินนะ มันจังบ่อันนะ มันคือบ่ออกเป็นหมู่เนาะ เห็ดอันนี้
แข็งได้แต่มันโพงแต่มันแข็ง
เสียดาย หาต่อไปจ้า มันหมาน เอา นั่นคือตาดีแท้คะ ใช่ จะแก้แน่ละบ่ ได้อยู่เนาะ
เอาอยู่บ่
เอาแล้ววะ เขี่ยออกขี้ดินในหลังมันนะ แข็ง ผูก ยังบ่แข็งๆ เนี่ย เขี่ยออกในหลังมัน เฮ้อ จักดอก
ยาวนะมาก
เออ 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 เก็บออกมาเลยเฮ้ย
เก็บออกมาพี่แม่เสี่ยว
จุ่มเรื่องก็เฮ้อ สองจุ่ม อ้า จะมาจุ่มใหญ่แท้ ขอแคปเจอร์หน่อย ป๊าด เนี่ยหลวงพ่อกับหลวงพี่
หลวงพ่อ
เอื้อ เอื้อ เบิ่งไหนพี่
เนี่ย เดี๋ยวนี้อ่ะ ก็สิสาหาใครนั่น
หลวงพี่ หลวงพี่
หลวงพี่เหลือง เออ เฮ้อ ว้า สองจุ่ม
โอ้ย พูด พูด พูด
มาถ่าย มาถ่าย มาสั่น
บ่าวน้ำ บ่าวน้ำ
น้ำมัน
บ่าวน้ำหมานเด้อ บ่าวน้ำหมานเด้อ
หมาน เห็นเห็ดละโงกเลย
โอ้ย คุณได้ดอกหนึ่ง เอาละแม่ น้ำนะแม่
น้ำไป น้ำไป
เก็บไปได้ เก็บไปได้
เก็บกันเฮ้ย เอามีดนั่น เอามีด
ยุ่งกัน นี่ดอกนี่กะลี
เออ โอ้ย มันลีอยู่
สอง สาม สี่
หก
ห้า บ่ต้องไหม
หก
หกพุ่นนะ
นี่เด้มันลักลี่อยู่นะ
เออ มันเห็นแล้ว
ไปเอาใส่ตัวเจ้าเห็นนะ
มันเห็นแล้ว มันลักลี
ใส่ว่าเจ้าเห็นนะ กี่ตัวบ่ โอ้ย เจ้าหัว เจ้าหัว เด้เด้ เอ้ย เจ้าน้อย เจ้าน้อยเด้ หมาน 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 มานี่
หมาน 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 เห็ดละโงก
เออ แต่ละคนสายตาก็จดจดจ้องจ้อง แนมเข้าไปลอดเข้าไปแถวพุ่มไม้ <laughs> แนมเข้าไปแถวพุ่มไม้ เผื่อว่ามันจะเจอ
ไปรอไว้ตรงบนจุดเจ้าอันเห็ดจับเต่า
มองฝนตกแล้วเฮามาหาได้เฮ้ย มองได้วะ
นั่นไม่ใช่นะ เขาบอกสันนี่ก็ไปเห็นบงดูทำมันหลักออก
เนาะ จักว่าพะโวอยู่ จักตกหาแข่งฝนปีกาย โอ้ย ยุงนะเฮ้ย ตัวซ้ำควายนี่ ใบกุ้งเต็มอยู่
ทีมงานเหมือนเดิม
เออ โอ้ย เห็ดเบื่อ สันนี่พอแต่เห็ดตายเบื่อนะ อุ้ย แล้วอันนี้ล่ะ อันนี้มันเห็ดเบื่อหรือไม่เบื่อ อุ้ย เห็ดไข่บ่เฮ้ยนี่นะ นี่ แม่นาลี เอา สันกับพ่อนำหมู่อยู่ มาบักน้อย อยู่ในโพนนี่มันน่าสิเป็นเห็ดไข่
เห็ดดินนะเฮ้ย
แม่นบ่ เออ ตัดนะ ดอกนี้คือเฒ่าเฒ่า
แม่นบ่
ดอกนี้อยากเฒ่าแล้ว
แต่มันแข็งเลย
เอาแล้ว
นี่มันสิออกลายอยู่ เห็ดผกตะป่วย
มันคือโพดแท้ว่าดอกเดียวมันสิบ่เต็มตาบ่เฮ้ย เน่าแล้ว จับเบิ่งดู
บ่แกงดอกเดียวเต็มหม้อผมบ่
โอ้
ย ยังแข็งเลยเฮ้ย ดอกมันนะ
เออ ดอกมันน่ะยังแข็งอยู่เฮ้ย
เอาบ่
มันเน่าแล้ว
ดอกนั้นเน่าแต่ตัวนี้แข็ง
แข็ง
เอาอยู่ มันจะเอากระบินออกกันนะมัน
สิได้เอาด้วยนะ
มันปล่อยมันเป็นเสือซะ
ถูกไหม นี่นี่บั้งไฟผู้ใดมาตกอยู่พี่นี่ บั้งไฟหลาน บั้งไฟแสน ฮะ เห็ดดินบ่ เห็ดดินนะ เห็ดดินเริ่มออกแล้วนะ โอ้ย มันเละเลยเฮ้ย
ฝนตก
ว่าเนี่ยเห็ดดินนี่ หมู่เป็นหมู่อยู่
ฝนตกจังนั้น
เห็ดรังแหลบ่ เห็ดหยัง
โอ้ อันนี้เห็ดหยังวะ ลืมละ
เห็ดหยัง
นี่ไม่เสียว
เห็ดอันเก่านะ
นั่นแหละ น่ะแตกมาแล้ว นั่นแหละ
แข็งอยู่เฮ้ย
สองอัน สองอัน
ก็พอได้อยู่
ตัดตีน
นั่นแหละ พัดใหม่ แม่นบอกไปเที่ยวให้กินอยู่อันนั้นตัวตรงนี้
แม่นอยู่ สาม
เบิ่งดีๆ เด้อ
คล้ายๆ เห็ดหมากนั่นเฮ้ย
เออ แต่ว่าเคยกินอยู่ แต่เกี่ยว เคยเอาอยู่บ้านเฮา เห็ดอันดังงัวดังควายนะ ทางมันสิแหลงามกว่านี้ แต่ว่านี่
กินได้แม่นบ่
แต่ว่าเห็ดกินข่อยว่า
เพราะเพื่อฮอดเฮือนมันสิบ่มุ่นมันบ่
เอาบ่เฮ้ย
เอาโลด
เอาเห็ดกินอยู่เป็นอะไรนะ ของให้ยะ
เออ
เดี๋ยวจนสวย
โอ้ย
โอ้ ได้อยู่
มันแค่เห็ดอันนี้นะอยากหนึ่งเนาะ โอ้ย ตัวนั้นน่ะมุ่นบ่
มุ่น โอ้ มันเละ
มาเถอะ
หลายดอกอยู่ มันเละ
พออีกแล้วบ่
พออีกแล้ว แต่ว่าตัวนั้นเข้านี่เขาบอกมัน
เข้าจนสิเจ๊บอกนี่ดอกไง
ตัวนั้นมันเข้าเขาบอกเขาว่าบ่ายของตัวนั้น
เก็บน้ำเก็บ ขาน่ะก็ใหญ่ๆ ขาก็พึ่งวึงอยู่
เดี๋ยวเฮ้ย เขาเอามาปลูกไว้
เออ เอาเสื้อมันนี่มาไว้ถิ่มไว้แค่นั้นก็ได้เด้
ยังเรียกนะเสื้อเฮ็ดเนี่ยใครยังจุ่มมันก็ยังต่อมันก็หลุดมานะ
ฮ่าย เจ้าก็ถือว่าพอแกงแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย มื้อนี้นะ นะ
แกงละผักกระเดาใส่กำนึงเนาะ
ว้าย อย่ามาว่านะ บ่าวอาจ สี่ดอกนะคะ สี่ดอก สี่ดอกเลยจ้า
ไปกระดอก
เอารถมันงามอยู่ มันสวยอยู่นะนะ
ตาดีปานนั้นเนาะ เจ้าก็ได้
โอ้ย นางน่ะก็อยากเห็นอยู่ได้ เฮานี่บ่ได้เห็นเด้อเห็ดน่ะ ฉันได้ ป๊าด เราเอาเห็ดเผาะน่ะแตกแตนอยู่เฮ้ย รัสเซียเห็ดเผาะ เผาะหนังบ่ เผาะฝ้าย ป๊าด มีแต่ดมใหญ่ๆ แล้วหาเห็ดเผาะฝ้าย
ไปหาเห็ดเผาะจังกันนะ
ได้หลายบ่
บ่นะ
เด่น
ดอกใหญ่อยู่ใด
เขาก็เรียกว่าหมู่แม่ลูกอ่อนผัดผู้ชายบ่
จังว่า
เอาเห็นดุดจากหมู่แม่ลูกอ่อนมัน
จนแป้นบ่
โอ้ย แตกเลยนะ
พอเที่ยวจะไปใกล้มีดแล้ว
เก็บไปได้
นะ คุณเหลื่อมได้มีดแล้วนะคุณ พอชนเข้างัวได้ บ่ได้บ่เอาเล็บซี่ค่ะ
โอ้ย ชนดังคนกันยังได้เด้
น่ะ
โอ้ย ดังคนมันบ่เข้าดังน้อย
เป็นเนาะ
โอ้ย กระเบื้องนี่ก็เห็นเราเกี่ยว ป๊าด ของบ่าวน้ำก็สวยเด้อค่ะ
บ่อยากดีปานใด
พากันมาลุ่มนะพ่อใหญ่นี่
ไม้จะไปชับเหล่าเสียเด้อไม้
ไป
ไปชับเด้อพ่อใหญ่วัน
ไปเอาหมองเฮาอันนั้นเอา
เอาเห็ดละโงก
ถ้าแม่ข่อยมาผู้เดียวข่อยเฮ็ดกับกล้วยกับกล้วยนี่คือข่อยว่ากล้วยข่อยขี้แล้ว
เฮ็ดหยัง อุ้ย เฮ้ย เป็นหมู่อยู่ฟ้าวนี่นะ เห็ดข่าบ่ อุ้ย เห็ดข่า
มีเคี่ยวมาเบิ่งเบิ่ง
อุ้ย ครับ ปาด นางทำไมตาดีเราไม่เห็นเลย เห็ดข่า เฮ้ย เบิ่งนะพุ่น
เอามีดมาไหม
โอ้ย เห็ดโป่งหิน
แข็งแข็งได
เห็ดโป่งหิน
โป่งหินบ่
เออ
แข็งแข็ง
เห็ดโป่งหินเห็ดข่า
เอานั่นๆ บอกกูแล้วว่าเห็ดข่า เออ เคี่ยวออกเนี่ย ขี้ดิน
หนึ่งมันแข็ง
หนึ่งแซ่บบ่
แซ่บ เห็ด
เท่าที่เราเคยกิน
แกงกะแซ่บ เห็ดโป่งหินนี่ มันบ่ได้เป็นหยัง มันบ่ได้คมนี่
ดอกแข็งเลยเฮ้ย
ประมาณ 10 เคี่ยวออกเนี่ยเฮ้ย
แบบนี้แหละ ข้อยเอาในน้ำแดงในสวนเมื่อวานนี่นะ สองหมู่นะ ได้คม
ขามันน่ะยังแข็งๆ เฮ้ย
สองผัวเมียเพิ่นเก็บอันเห็ดอันนั้น
ฉันน่ะไม่ได้เจอดอกค่ะ ฉันน่ะมีแต่อันนั้น
ไข่หิน แต่
ตัวนี้มันขาวบ่ อุ้ย ยังได้อยู่
ได้บ่
แข็งมันแข็งแข็ง เคี่ยวนะ
เออย่างตำโอ้
โอ้ย แตกเลยเฮ้ย
โอ้ย แตก
เอาโลด
เอาโลดวิ่งมันน่ะ
มันนี่แข็ง
เคี่ยวออกแน่
ย่างตำเด้อ แซ่บเด้อ
แซ่บบ่
เออ
ไปล้าง
ตั้นนะ โอ้ยเนาะ ออกเป็นหมู่ สิเต็มตามานข่อยเลยเด้อ
ได้กระตามานคือว่า
ได้กระตามานเลย สิเต็มตามานข่อยเลยนะ ไม้เคี่ยวข่อยอยู่ไสบัด
เดี๋ยวไปเลย
อะไร ไป หาต่อ
เน่าจนเบิดเลย
โอ้ย
น่ะ
เนาะ พอเอาเฮ้ย สองดอก เสียดายเน่าหมด สองดอกก็เน่า เน่ามันเน่า หม่องนี้ เห็ดเผิ้งน่ะได้ เห็นน่ะแม่ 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 เฮ้ย เห็นน่ะแม่ เห็นน่ะแม่ มันอยู่หม่องใด โอ้ย นี่มันจะเฒ่าแล้ว
โอ้ย เขาเอาบ่ได้มันบ่แต่มันขาดแต่ก่อนเนาะ โอ้ย
โอ้ย คือเฒ่าแท้
เอาแม่มันโลดเฮ้ย ไปกินน้ำห่วมมัน
บ่ได้แล้วเฮ้ย นอนจอแล้ว เก็บไปให้บ่าวเอื้อ มันเฒ่าแล้วนี่เอื้อ โตผู้อยากได้เสื้อมันให้เพิ่งตับควายนี่
ตับควาย
<laughs> เบิร์น เบิร์นขึ้นมา เออ เกิบเดินป่าอย่างดีได้บ่นี่นานโพน มันบ่ทันเรื่องบ่ บ่ทันชินกับเกิบเดินป่าบ่โพน โอ้ เออ
เมื่อ
โอ้ยเนาะ
หลายเด้เข้ามา
พ่อเขาเจ้าเคลียร์ เขาเจ้าของคน หาแข็งบ่เฮ้ย
สิมากินข้าวอยู่เฮือนบ่
ตัดนะไหม เอา เพราะว่าสิเมื่ออะนะ มีหอยมีแหอยู่ได้
เมื่อก็กินแต่ถูกแกงแล้วกัน
นี่มีดอกหนึ่ง
เอา จับเอาหน่อยไหม โอ้ ชวนมาอีกนะ ชวนมาแล้ว
อ้า ยังของยกไป
เห็ดหยังแข็ง
เห็ด แข็งบ่ บ้า คืองามแท้
โอ้ เห็ดญี่ปุ่น เห็ดญี่ปุ่น
เห็ดอะไรเนี่ย
เห็ดเกาหลี
เห็ดเข็มทองบ่จ๊ะ เห็ดเข็มทองบ่ อันนั้นแม่เฮ้ย
งามมาเลย
โอ้ย จะไม่
โอ้ เป็นหวีอยู่เนาะ ประเทศอันนี้พระ
บ่งยัง โอ้ย ขอบคุณอันบ่ง
เออ เห็นไหม เป็นห่วงจังเลยมา เอาเห็ด ไข่หิน
เอากระตาไปใส่
ตานี่แบบว่า ที่สุด
มันจะไม่ได้เห็น
ขอดูหน่อยจ้า ขอดูหน่อยจ้า
เราได้เต็มกระตาแล้วนะ
ยังซ้ำเก่า
ของบ่าวน้ำก็งามๆ เลย ขอดูหน่อย แน่บ่าวเอื้อพัดบ่มาน้องไม้
โอ้ย เสริมก่อน
เสริงอีกเออ เสื้อเห็ดนะ งามนี่เนาะ
หักได้น้อย ละโงก
อุ้ย อุ้ย
จับไม่มา
คือดอกเดียว
มันไม่มาเออ บ่มี
มันไม่เฮ้ย โอ้ย เจ้าก็จะแม่นยุใส่หัวเขา
จับพ่อมันบ่
เออ เห็ดมีดอกเดียว
ขนาดดอกเดียวนะ
โอ้ เขาเอิ้นว่าแบบหนึ่งเห็ดหยังนะ
ปวกตาบ
เออ แม่หม้ายนะ
แม่หม้าย บ่มีคู่
โอ้
มันบ่มีคู่ มี
เฮ้ย หากมันเป็นจังซี่
บอกเลขบ่
หากมันคือเป็นจังซี่ ฮะ คือเป็นคือหากไม้
เหรอ เอาแล้วนะ จะเป็นดอก
แม่นบ่ล่ะ
เออ อันนี้นะดอกมันจนบ่มีแล้ว ปาด มันก็เฒ่าแท้นี่ แต่ยังเอาได้อยู่ ตรงนี้ตัวนี้นะจนบ่มีดอก ยังกินมันนี่นะ
น้อยนะ บ่แม่นบ่หาเอาบ่
บ่ มันแล้วแต่ขามัน เสีย เออ น่ะ มาเห็นแล้ว เคลียร์ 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 นะ เอา
นี่เพื่อสูบมัน
นี่ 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 ว้าด นี่ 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 อีกดอกหนึ่ง
โอ้ มันดำสภาพ
โอ้ย
เห็นให้มันก็บ่เห็น
เอานี่ เอานี่ เฮ็ดให้เดี๋ยวเห็นดอกหนึ่งอะ
ใส่เถอะ
นี่
สูบมันแต่ว่าคือตัว
โอ้ย นี่ ก็เห็ดเผิ่งนี่แหละ นี่ ดอกงาม
นั่นไม่ตีจะเราเหยียบซะเด้อ พอเสียวจูบมันเด้อ เขาตีจะขึ้นเขาสิไปเหยียบซะเด้อ โอ้ยหมด
ไม่ดำขี้หลีอยู่เนาะ
มันดำ
ใช้น้องไม้เห็นไหมคะ
โอ้ย ดอกน้อยๆ นี่ ปล่อยมันคิดมันไว้
โอ้ย หมด โอ้ โอ้ โอ้
ใหญ่
โอ้ ดังปุ้งปุ้ง ดังปุ้งปุ้ง
เออ น่าสิ
อุ้ย งามดี
ในหน้าห้วยแดง ในหน้าเขาบอกจอยนี่เจ้าว่าออกเนาะ บ้านเอาแต่ละปีนะ ถ้าไปมื้อนั้นก็บ่ได้เห็นดอก
แข็งอันนี้มันยังไง
เขาจะกลายเป็นตุ้มน้ำเขาเฮ็ดมันหัก
งามเด้ เอาไม้คอยแคบกัน หยังล่ะ มึงมีหม่องใส่เหรอ อุ้ย ดวงนะก็นอนนะก็ อุ้ย สะอ่อนเด้
โอ้ เห็ดโก้
เออ ข้ามันออกแล้วมันออกเป็นหมู่เนาะ เห็ดนี่นะ
ออกเป็นหมู่เห็ดไข่หินนี่
เพิ่นได้อีกแล้วดอกใหญ่ๆ นี่นะ
เออ นี่ดอกทองกระจกนะ
เบิ่ง นี่
อีพ่ออีแม่
อีพ่ออีแม่เห็ดนี่ ยังแข็งอยู่นะ
ป้าไปเบิ่งในทาง ไปเบิ่งในนี่ปะ
ไป โอ้ย ดอกใหญ่บ่ ป๊าด งามงาม เคลียร์เบิ่งอีกได้ไหม
มันดำ
อ่างเลยเนาะ คนน่ะเท่าไรตาย่างชนไปชนมาอยู่ โอ้ย มันเฒ่าแล้วเฮ้ย ยังแข็งอยู่ เคลียร์เบิ่งดู กะมานอยู่เด้อพี่น้องจ๋า มื้อนี้ก็ได้ แต่ว่าคลิปนี้ก็ยาวพอสมควรเลยล่ะพี่น้องเอ้ย แต่เฮาก็ยังสิหาเลาะไปเบิ่งอีกอยู่นะคะ แต่ว่าคลิปนี้สิเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง ใส่เอามาเบิ่ง ดอกใหญ่ๆ สวยๆ เห็นบ่ผู้
เต็มตา
เดี๋ยวติดตามคลิปหน้า ขอบคุณขอบคุณพี่น้องเบิดสุขุสุขคนค่ะ มาเบิ่งมาชม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เจสีลีโอ แล้วก็ทีมงานเบิดสุขุสุขคนเด้อจ้าพี่น้อง ไปแล้วจ้า สบายดี